อายโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับในวันนี้เนี่ยก็มาอยู่กันในส่วนของเกม Roblox กันอีกเช่นเคยเนาะซึ่งแบบนี้เนี่ยเขามีชื่อว่า Anime Smash นั่นเอง ในวันนี้เนี่ยก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนะทุกคน
อะฮิอะฮิอะ
ใช่แล้วค่ะก็คือมาอยู่กันในทางแบบ Anime Smash ซึ่งเป็นแบบที่ต้องทำการสุ่มเขาเรียกว่าเป็นฟาร์มพลังนะคะ แล้วก็มีสุ่มตัวละครอะไรต่างๆ ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้แนวนะคะ ว่ามันเป็นแนว Farm Simulator นั่นเอง แล้วเป็นแบบใหม่ด้วยเนาะเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการลองเล่นนะ แล้วก็โค้ดเนี่ยจะอยู่ช่วงประมาณท้ายคลิปนะคะ ประมาณ1โค้ดเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยดีกว่าว่าวิธีการเล่นแบบ Anime Smash เนี่ยจะเป็นยังไงกันนั่นเองนะคะ ก็อย่างแรกเลยเนาะจะมีบรรยากาศแบบเนี่ยหน้าตาแบบนี้นะคะ จะมีเป็นยศชื่อ มีจำนวน gem ด้วยนะคะ ซึ่ง gem อันนี้ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไร มีเป็นของตัว fighter เนี่ยจะหน้าตาแบบนี้นะคะ ในตอนนี้เนี่ยจะมีออไมโบรุโตะนะคะ แล้วก็คุณยามิปะจำชื่อไม่ได้นะคะ จากเรื่อง Black Clover มี game pass นะคะ แล้วก็มีเป็นการซื้อขาย gem พวก boost ก็มีเช่นกัน แล้วก็โค้ดใส่ตรงนี้เนาะ ส่วน gift เนี่ยสามารถส่งให้ผู้เล่นคนอื่นก็ได้ด้วยแบบนี้ มีอะไรอีก ในส่วนของการกดคลิกเนี่ยจะได้รับค่า1 power นะคะ ทุกๆครั้งในการกดคลิกเริ่มต้น มีอะไรอีกนะช่อง backpack เนี่ยจะมีเป็นใส่ตัวละครอวตาร3คนนะคะ แล้วก็ space เนี่ยความจุเนาะในการเก็บ แล้วก็จะมีเป็นในส่วนของตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะเรียกว่า achievement นะคะ ก็ทุกเกมจะมีอยู่แล้วเนาะ ก็เป็นพวกทำเป้าหมายให้สำเร็จเพื่อรับของ boost อะไรต่างๆ ตามนั้นนะคะ นี่ก็จะมีเป็นประมาณนี้เลยเนาะ ส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของค่า stat ของเรานะคะ ก็จะมีเป็นประมาณนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นเวลาเล่นเวลาอะไรต่างๆจำนวนอะไรแบบนี้ ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็น teleport เนาะก็ 49 Robux นะคะสำหรับใครที่สนใจ อันนี้มีเป็นตัว Index ด้วยเนาะ ในส่วนของด่านเนี่ยมีด่านเยอะมาก ในตอนนี้เราจะอยู่ตรงที่ด่าน Dark Clover World น่าจะเป็นของ Black Clover ชัวร์ๆนะคะ ตัวละครเหมือนจะมีตัวลับด้วยหรือเปล่า นี่มีตามนี้นะคะสำหรับตัวละคร Dark Clover World แล้วก็ด่านต่อไปเนี่ยน่าจะเป็น Naruto Setting มีให้ปรับตามนี้นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูที่ระบบ Rank Up กันก่อนนะคะ ระบบ Rank ก็คือถ้าเราเนี่ยทำการ Rank Up เนี่ยเราจะสูญเสียจำนวนเหรียญแล้วก็ Energy ไป แต่ว่าถ้าเราเนี่ยทำการ Rank Up สำเร็จเนี่ยจะทำการคูณตัวจำนวน power ในการฟาร์มเนี่ยมากขึ้น จะใช้จำนวนในส่วนของพละกำลังแล้วก็ gem นะคะที่ต้องการ Rank Up หรือว่าถ้าใครอยาก skip เนี่ยก็สามารถใช้ Robux เนี่ยในการ skip ได้เช่นกันนั่นเอง ต่อไปเป็นระบบอวตารนะคะ ซึ่งอวตารเนี่ยก็คือจะสามารถเราสามารถ unlock พวกตัว fighter ได้นะคะจากตรงนี้เมื่อเราทำการ hatch พวกเขาได้สำเร็จ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราอาจจะกลายร่างเป็นตัวอวตารตัวที่เราสุ่มได้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ในการสุ่มนะคะอันนี้จะเป็นตรงบริเวณ fighter จะมี basic tier นะคะ มีให้สุ่มตามนี้ เป็นแบบ luck กับ OP luck ด้วยเหรอ อันนี้คืออะไรอะเป็น game pass ใช่ไหมใช่จริงด้วยนะคะ มีให้สุ่มตัวด้วยกันประมาณ 6 ตัวละครด้วยกันนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นด่าน Black Clover จะมีแบบสุ่มแบบ 1 ครั้ง 3 ครั้งหรือ Auto Open ก็ได้ ส่วนตรงฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีให้สุ่มอีกตู้หนึ่งแต่อันนี้มันไม่ใช่ตู้ Robux นะทุกคน ถ้าใครอยากได้คุณยามิแบบ 100% สามารถมาสุ่มตู้นี้ได้ในราคา 999.99K นั่นเอง ซึ่งถ้าใครอยากการันตีเนี่ยให้มาสุ่มตู้นี้แต่แพงมากนะ teleport มีตามนี้เลยด่านสุดท้ายมันจะเป็นด่านดาบพิฆาตอสูรมี World Quest Quest โลกนะคะ มาตรงนี้ใช่ไหมให้ต้องการที่จะช่วยฉันหรือเปล่า ก็เดี๋ยวเราต้องไปทำการกำจัดพวกม็อบทำการกำจัดฟินเรนะคะ ซึ่งจะได้ 750 gem โอ้โอ้ยได้เพชรเยอะอยู่นะ ถ้าฟาร์มตรงนี้มีอะไรอีกจำนวน damage ที่ทำความเสียหาย อันนี้เป็นพวกบิลบอร์ดนะคะ ว่าใครทำอะไรสำเร็จบ้าง มี auto click เนาะเสีย Robux เหมือนกัน อ่ะ ตีไป ต้องตีฟาร์มพวกนี้เอานะคะ มีระบบฟาร์มพละกำลังด้วย ในการตีเนี่ย เหมือน damage จะเพิ่มขึ้นปะใช่ damage จะเพิ่มขึ้นนะคะ ตาม power ที่เราทำได้นั่นเอง นี่ฟาร์มตัวพวกนี้ก็คือได้ gem อยู่นะ ต้องมีระบบ magnet ด้วยนะ พวกแม่เหล็กอะไรงี้เพื่อดูดไอ้นี่ด้วยนะคะ ทุกคน พวกเพชรตีไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ 30 คนนะคะ อ่ะไป ตีเรื่อยๆเลย quest จะอยู่ตรงข้างหน้าฝั่งขวามือเนาะเผื่อใครไม่ได้สังเกตนะคะ โอเคฮะมาตัวสุดท้ายแล้วก็คือ quest จะเสร็จสิ้นพร้อมกับ gem 750 ใช่ไหมอ่ะเรียบร้อยให้เราไปที่ World โอ้โหมูซัน อุ้ยไปไหนแล้วก็ไม่รู้ World Quest มา อันนี้ก็คือ redeem เพื่อรับของฟรี หลังจากนั้นก็ไปฟาร์มตัวนอลลี่กันต่อนะคะ ซึ่งจะต้องได้รับquest มันจะแตกต่างกันไปนะคะ อย่างเมื่อกี้ได้เพชรใช่ไหมอันนี้เนี่ยถ้าฟาร์มสำเร็จเนี่ยก็คือจะได้ค่าพลังไปเลย 1,100 อัน ก็โอเค quest ไม่ซ้ำจำเจนะคะ มีโอกาสสุ่มได้แบบเป็นพลังของอันนี้ด้วยเนาะเขาเรียกว่าเป็นโอกาสได้ทั้ง gem ได้ทั้งพลังนั่นเอง มานะมาสุ่ม basic tier กันดีกว่ามา จะมีโอกาสได้ตัวไหนบ้างจากเรื่อง Black Clover ตัวที่ได้สุดคือไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ Astra มาลองดูบาร์หนึ่งครั้ง หน้าตาการสุ่ม โอ้โห เปิดมาก็เกลือเลยวะสุ่มอีก โอ้โห ขอตัวแจ่มๆได้ไหมเอ้ยแมกเน่นะคะ แมกเน่เป็น rare นั่นเอง 25%ก็โอเคอยู่นะ แต่เอาจริงเกลือนะเนี่ย จะทำการบวกจำนวนตัวพละกำลัง power มากขึ้นนั่นเอง สวมใส่ได้ 3 ตัวนะคะ ต่อไปไปฟาร์มนอลลี่กันต่อ ก็คือตัวนี้นั่นเองเอามา ตีดูดิ damage แรงขึ้นไหม damage คูณจำนวนเยอะขึ้นนะคะ เรียบร้อย เพชรเยอะขึ้นไหม เพชรได้2 gem เหรอ เฮ้ย ก็โอเคอยู่นะ ก็เหมือนจะได้เยอะขึ้นนะคะฟาร์มไป damage 200 กว่าแล้วนะคะ ในตอนนี้ เรียบร้อย เก็บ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 ข้างบนนี้นะเหมือนจะเป็นตัวที่ปลดล็อกไปยังด่านต่อไปนะคะ หรือว่าซารุโตะ World ด่านนารุโตะนั่นเองเนาะไหนลองดูซิมีบอสปะบอสเนี่ยเหมือนจะเป็นแอสตรานะคะ เอ้ยไม่ใช่แอสตราคุณยามินั่นเอง เดี๋ยวนะแป๊บนึง มันมีตัวลับไหมแบบนี้ เดี๋ยวลองดูก่อน ขอลองสำรวจก่อนนะคะเผื่อจะมีตัวลงตัวลับ ไม่มีให้เราตีแฮะตัวลับ โอเค ไม่เป็นไร ตอนนี้เนี่ยเกมนี้ไม่มีในส่วนของตัวสัตว์ขี่นะคะ ยังไม่เห็นเลยป่ะเดี๋ยวไปทำการอันนี้กันดีกว่า ฟาร์มโนลี่ต่อนะคะ 15 คน มี gem อยู่ 321 เดี๋ยวเราไปสุ่มสักตัวหนึ่งดีกว่ามา ได้ตัวอื่นที่ไม่ใช่ฟินเลย์เพราะว่ามันกากมากตัวนี้ ขอตัวแจมๆนะ ขอตัวแจมๆเอ้ยเมื่อกี้เราจำได้ว่าถ้าสุ่มตัวละครพวกนี้ได้จะเป็นอวตารตัวนั้นได้ใช่ไหม ลองดูดิ บวก 2เฮ้ย ว่าแล้วจริงด้วยนะคะอวตารก็คือตัวละครที่เราสุ่มได้เนี่ย เราจะสามารถเป็นตัวนั้นๆก็ได้ จากในเรื่องอะไรก็ได้นะคะที่เราสุ่มจากตัวละครตรงนี้ได้นั่นเองเอ้ย ได้อยู่ อ่ะสุ่มสุ่มสุ่มแม็กเน่อีกหนึ่งโอเคก็โอเค ดีกว่าได้ฟินเลยอีกหนึ่งคนนะเนี่ย เดี๋ยวนะ เอาออก นี่สวมใส่ ถ้าเกิดขายตัวนี้ แล้วมันจะได้ของกลับคืนมาปะ ไม่ได้ ถือว่าเป็นการลบทิ้งไปเลยนั่นเอง อ่ะ ได้อยู่มา เดี๋ยวทำการฟาร์มไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะสุ่มยาวๆเลยพวกตัวละครอะไรเงี้ยอยากรู้เหมือนกันนะคะว่าเราจะได้ตัวอื่นหรือเปล่านอกจากแมกเน่กับฟินเลย์สองตัวนี้เนาะ
2,000 years later.
มาภาวนานะ ว่าขอให้เป็นตัวดีๆก็พอ มา 250 gem นะคะสุ่มแบบ3ครั้งได้ไหมเนี่ย ไม่ได้วะ auto open ได้ใช่ไหมจอย Anime Evo โอ้โห ใครที่อยากสุ่ม auto open นะคะ อย่าลืมไปจอยกลุ่มเขาด้วยละกัน มาจะสุ่มแบบทีละหนึ่งรอบละกันเนาะแมกเน่อ่ะตัวอื่นได้ไหมเฮ้ยโนลี่นะคะ เป็นระดับ น่าจะเป็น rare ใช่ไหมอันนี้ uncommon มีโอกาสได้ตัวอื่นไหมอะแมกเน่ออกมาบ่อยเหลือเกินนะเนี่ยเรา ไป โอ้โห ฟินเลย์นะคะ ตัวกากสุ่มต่อ อุ้ยอู้อุ้ย2.9%ได้อยู่ อุ้ยท่าทางการสุ่มของตัวละครมันเหมือนจะแตกต่างกันด้วยนะ โอเค เรียบร้อยฮะฟินเลย์รัวๆแล้วเมื่อกี้เราได้ตัว 2.9%มา บวก 5 นี่เป็นไงโคตรเท่ แล้วก็แป๊บนึงนะ นี่สวมใส่ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้มันไม่สามารถ EVO ได้หรอ หรือว่ามันต้องไปโลกอื่นก่อนเพื่อที่จะ EVO อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปฟาร์มอาสตากันต่อตรงนี้แต่ลองดูที่ damage ตีฟาร์ม damage เยอะขึ้นแน่นอนฮะ ตีตีเหมือนจะตีเร็วขึ้นหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยก็ถือว่าได้อยู่นะเนี่ย damage ตอนนี้ประมาณ 4,000 แล้วฮะ map ก็คือเอาเรื่องอยู่นะ ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ map นี้มีอะไรให้ทำเยอะอยู่ โอเคฮะเรียบร้อยนะสำหรับการฟาร์ม quest นี้แล้วก็ต้องเอา quest เนี่ยไปส่งนะคะป้าเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอา quest Harry Battle เนี่ยไปส่งเนาะแต่เรามาลองดูกันนะคะว่า quest ต่อไปเนี่ยจะเป็น quest อะไร มาลองดูดิอะเอา quest มาส่งแล้วครับ You got double power boost มีโอกาสได้ boost ด้วย แล้วก็อย่างต่อไปก็คือให้เราไปทำการกำจัดคุณยามินะคะ เพื่อรับ slow auto เฮ้ย อุ้ย อุ้ยอันนี้ดีนะ ในการโจมตี auto click เนี่ยฟรีนะคะ แต่มันจะช้าหน่อย อุ้ยก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาสุ่มตัวละครกัน เขาเป็นตัวสีแดงบ้างกับตัวแอสตาอ๋อ กดคลิกเป็นการไม่เอาใช่ไหมเออ เรากดคลิกตัวพวกนี้ไปเลยละกัน ไม่เอา มาแล้วก็สุ่มกันดูฮะ นี่ delete ไม่เอาอะสุ่มต่อ ฟินเลมารัวๆเลย ขอตัวอื่น อือหือสามตัวติดนะคะ ไป แมกเน่อีกหนึ่ง ไปค่ะทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลกๆละ คงจะไม่เกลือใช่ไหมฟินเลมาเยอะเกิน บางที สุ่มต่อ วานเนซี่นะคะ มาแล้วหนึ่งตัว5%แล้วก็ตามด้วยฟินเลต่อเลยแจมๆนะแจมๆยูน้อยยูโนะปะชื่อจำไม่ได้นะคะ ฟินเลอีกหนึ่งตัว ตอนนี้ยังขาดแอสตานะคะ ตัวหนึ่งที่ยังไม่มี โอเคแป๊บนึงนะ ลบตัวนี้ไปเลยเพราะว่าไม่น่าได้ใช้แล้ว delete ฟินเลไปอีกหนึ่งเหลือ 2015K นะคะ โอ้โห ถ้าจะเกลือขนาดนี้แล้วน่ะ อือหือ เหลือประมาณ 1,400 แล้วฮะ แมกเน่อีกหนึ่ง มีโอกาสได้แอสตามีใน 0.1% เลยนะคะทุกคน ถ้าได้ก็คือโชคดีมาก นี่ไง โชคดี สุ่มอีก แมกเน่นะคะ อีกหนึ่ง แมกเน่อีก อ่ะ สุ่มได้อีกรอบหนึ่งนะคะ มาลองดูกันชืบโอ้โห โนลี่เนาะ แต่ว่าไม่ได้ยัวแอสตา เราได้ตัวครบมาแล้วใช่ไหมบวก4โจมตี โอเค reset ได้ด้วยนะตรงนี้ มีหลายตัวให้เราสามารถกลายร่างได้ เอ้ย ตัวนี้มันคือตัวอะไรอะ Discovery Kokushibo Fighter Before EQ ฮะ ต้องไปทำการสุ่มได้โคคุชิโบก่อนเหรอ อุ้ย ตัวนี้โคคุชิโบนะคะ แสดงว่าน่าจะเป็นตัวดีมาก ตัวแบบสีแดงเลยอะ อู้โอเคอยู่ โอเคอยู่ แป๊บนึงนะ เราได้เป็นตัวละครตัวนี้ เดี๋ยวนะ เอาตัวนี้ออก เรียบร้อย ฟินเลอีกไป เรียบร้อยค่ะ ประมาณนี้เนาะสำหรับตัวละครที่เราสุ่มกันได้นะคะ แล้วก็ quest เนี่ยยังมีอีกประมาณ quest หนึ่งนั่นเองค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไป rank up ละกัน นี่ยังเหลืออีก quest หนึ่งนะคะ เหมือนจะมีอยู่ประมาณ4 quest ของแต่ละโซนโลกนั่นเอง มาเดี๋ยวเราจะไปทำการรีวิวเอาไว้ประมาณนี้ละกันนะคะ ก็เป็นแบบที่เป็นการเน้นฟาร์มค่าพลัง หา gem สุ่มตัวละครอะไรแบบเนี้ย เออ ก็สามารถมาลองเล่นกันได้นะคะทุกคน อ่ะ เรียบร้อย มาทำการใส่โค้ดกันนะคะ ให้มาที่ shop ร้านค้าเราจะมีโค้ดตรงนี้ โค้ดเนี่ยเป็นโค้ดที่มีชื่อว่า release นั่นเอง กด release ไปนะคะ ซึ่งจะได้มาประมาณจำนวน 15 gem นะคะ ไม่รู้ว่าประมาณกี่ครั้งก็อย่าลืมไปใส่กันด้วยนะทุกคน เป็นโค้ดเปิดตัวใหม่ๆของทาง Anime Smash เลย ส่วนวันนี้ขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกันเนาะเอาไว้เจอกันนะคะในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม